ก็มีกันต่อกับพี่อาร์มแล้วก็พี่นัตตี้นะช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้ว
ค่ะ
นะครับอ้าวในช่วงนี้มีของมาฝากกันด้วยครับแต่ว่า
เน่
ก่อนจะฝากกันแนะนำกันก่อนนะครับนี่คือ
ค่ะ
Hot Wheels นะครับในซีรีส์ Elementary Track Set นะฮะก็จะเป็นลักษณะของตัวรางซึ่งเราสามารถนำไปเชื่อมต่อกับตัวชุดเซตอื่นๆกันได้เหมือนกันนะครับอย่างที่พี่นัตตี้ถือเอาไว้เนี่ยนะฮะก็คือชุด
เย่ ค่ะ
Mega Jump นะครับส่วนปลายด้านหนึ่งเนี่ยจะสามารถเชื่อมต่อกับส่วนของโต๊ะนะครับที่มีความสูงประมาณแบบ80 เซน1 เมตรได้เลยนะฮะพอลงมาก็จะเป็นการเพิ่มความเร่งให้กับรถของเรานะครับแล้วก็ตัวรถจะสามารถทำการกระโดดสูงได้เขาก็เลยเรียกว่าเป็น Mega Jump นะครับเป็นชุดเซตที่มีรางต่อให้ยาวมากแล้วก็มี basic car แถมให้1คันด้วย นะครับ
ค่ะ
<laughs> เอาล่ะส่วนเซตพี่อาร์มกันบ้างดีกว่านะครับเป็น
เย่
Action Launcher ครับก็คือจะเป็นส่วนของตัว Elementary Track Set เหมือนกันนะครับซึ่งงานนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวฐานยิงนะฮะด้านนี้เลยนะค่รับที่จะยิง
นี โหมีไฟด้วยค่ะพี่ยาม
นี่เพื่อทำให้รถของเรานั้นเพิ่มความเร็วขึ้น
นี่
ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเราวางในระดับแนวราบ
ค่ะ
นะครับซึ่งน้องก็สามารถนำชุดนี้เนี่ยไปต่อเชื่อมกับชุดของพี่นัตตี้ได้เหมือนกันกับ Mega Jump นะครับวันนี้มาแจกกันขอแจกเป็น
ค่ะ
Action Launcher ที่พี่แอมถือไว้ก็แล้วกันนี่เลยนะครับ
เย่
ใครอยากได้ไปทำไงดีล่ะ
ต้องกดโทรศัพท์เข้ามาค่ะ
หมายเลข 026159011 ถึง 12 ครับ
ค่ะว่าอะไรคะ
ถามนะครับง่ายๆเลยครับว่าช่วงนี้ใกล้ลอยกระทงแล้ว
ค่ะ
ถ้าเป็นพี่นัตตี้เนี่ยอยากขอพรอะไรกับพระแม่คงคาบ้าง
โอ้ย ตอนนี้เหรอคะ
ครับสุขภาพแข็งแรง
<laughs> ค่ะ
นะฮะ
ใช่ค่ะอยากให้เรียนเก่งๆค่ะแล้วก็มีงานเยอะๆเข้ามาตลอดเลย
นี่ ครับ ตั้งใจเรียนด้วยนะฮะตั้งใจเอนทรานซ์ด้วยนะคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วย
น้องๆนะครับอยากขอพรอะไรกับพระแม่คงคาเพราะเชื่อว่าลอยกระทงก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีที่เด็กๆหลายคนอยากจะไปลอยกระทงนะครับนอกจากขอขมาแล้วก็เป็นการขอพรให้กับตัวเองด้วย นะง่ายๆเลยครับ 026159011 ถึง 12 กดโทรศัพท์เข้ามาตอนนี้เลย
แล้วพี่อาร์มล่ะคะ
เป็นพี่อาร์มนะครับพี่อาร์มอยากขอโทษ
โอ้ยเหมือนกันเลยอะค่ะขอโทษค่ะ
พระแม่คงคาที่แบบว่าเรานำน้ำต่างๆมาใช้มากมายทีเดียว
ค่ะ มาดื่มมาอาบนำ
แล้วก็อยากขอ้ให้เรายังมีน้ำสะอาดๆไว้ใช้ตลอดไปก็พอแล้วนะครับ
โอ้โหย
จริงๆ
สุดยอดมากเลยค่ะกินใจมากเลยนะคะพี่อาร์มใช่ค่ะ
เอาละครับมารับสายกันมากดีกว่านะครับมา อ่ะสายนี้ของเราสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
น้องอะไรครับ
น้องมุก
มุกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะอยากจะขอพรอะไรกับพระแม่คงคาคะ
นั่นสิ
ขอให้น้ำไม่ท่วม
ขอให้น้ำไม่ท่วมโอ
โอ้ย้ใช่แล้ว
อีกหนึ่งไอเดียดีๆมากๆเลยนะครับแปลว่าปีนี้น้ำไม่ท่วมเพราะน้องมุกขอพรไว้ใช่เปล่า
ค่ะ
คะ
แปลว่าปีนี้น้ำไม่ท่วมเพราะน้องมุกขอพรไว้ใช่ไหมคะ หรือว่าจะขอเผื่อปีหน้า
ขอเผื่อทุกปีเลยดีกว่านะคะพี่อาร์มคะน้ำจะได้ไม่ท่วมเลยนะคะ
โอ้จริงครับ น้องมุกครับรับไป1รางวัลนี้่นะครับเป็นการขอพรที่เพื่อส่วนรวมมากๆน่ารักทีเดียวนะครับ
เย Hot Wheels ค่ะ
นี่ น่ารักน่ารักน่ารัก
อืม
เมื่อกี้พี่อาร์มขอไว้คือว่าเพราะว่าคนเราเนี่ยถ้าไม่มีน้ำดื่มน้ำใช้นี่ถึงขั้นเสียชีวิตเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นสิ่งสำคัญที่พวกเราต้องช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็ใช้น้ำอย่าง
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องไม่ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงในแม่น้ำด้วยนะคะพี่อาร์มค่ะไม่ว่าจะเป็นขยะของเสียหรืออะไรอย่างนี้นะคะทำให้เกิดกลิ่นเหม็นเน่าค่ะอย่างวันนี้เวลานัตตี้ไปเดินกับคุณพ่อคุณแม่นะคะเดินผ่านตามคลองหรือแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็ได้กลิ่นเหม็นขึ้นมาเลยค่ะพี่อาร์มค่ะ
รู้คุณค่า ใช่ครับ ครับ ครับผม ต้องช่วยกัน
ใช่บางทีก็ปล่อยน้ำเสียหรืออะไรอย่างนี้นะคะต้องช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ด้วยครับนี่ <laughs> แหมชมเองด้วยนะ <laughs> เอาล่ะมารับสายต่อมากันบ้างดีกว่าครับ 026159011 ถึง 12 ครับนอกจากขอให้น้ำไม่ท่วมกันแล้วมีใครอยากขอพรอะไรต่อพระแม่คงคาบ้างหรือเปล่าเราบอกพี่อาร์กับพี่นัตตี้เข้ามากันนะครับเดี๋ยวมี
ค่ะ
Action Launcher แบบนี้นี่เลยรอมอบให้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะแล้วอย่างถ้าพี่อาร์มไม่คิดจะขอโทษเงี้ยค่ะสมมติขอโทษไปแล้ว
ครับ <laughs>
<laughs> สมมติขอโทษไปแล้วอยากจะขอพรอะไรคะ
ก็อยากขอพรนี่แหละครับให้มีน้ำดีๆใช้ตลอดไปนะครับ
อื มค่ะ
มารับสายต่อมากันบ้างดีกว่าฟังเด็กๆกันบ้างสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องอะไรครับ
น้องทานค่ะ
น้องทานน้องการหรือน้องทาน
เย่ น้องทานค่ะ
น้องทานสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น่ารักจังเลย
มา อยากขอพรอะไรต่อพระแม่คงคาครับ
อยากได้ของเล่น
อยากได้ของเล่น
อยากได้ของเลย
อันนี้ไม่ต้องพระแม่คงคาก็ได้
<laughs> อันนี้
บอกพี่อาร์มกับพี่นัตตี้เข้ามา
ใช่
<laughs> นะครับแล้วจะไปลอยกระทงหรือเปล่าครับน้องทาน ไปไหม
ไม่ไป
ไปไหมครับ
ไม่ไป
ไม่ไปด้วยน่านนะฮะถ้าอย่างนั้นก็อยู่บ้านดูทีวีเดี๋ยวพี่อาร์มสอนทำกระทงแล้วลอยในกระมังก็ได้นะครับเด็กๆพี่อาร์มก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันบางทีไม่ได้ไปไหน
ไม่ไปด้วย
นะครับ
ค่ะอยากได้ของเล่นด้วยนะ
แต่ว่าตอนนี้ให้ของเล่นไปก่อนเลยครับขอบคุณครับทานค้รับนี่
เย ขอบคุณค่ะ
วันน่ะ
น่ารักทีเดียวนะฮะเอาล่ะ แต่จริงๆนะครับพวกน้องหลายๆคนถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่างอย่างงอนนะ
ใช
พี่อาร์มเนี่ยลอยในอ่างก็มีนะ
่ ใช่หนูก็ลอยที่บ้านค่ะพี่อาร์มค่ะเพราะว่าช่วงวันลอยกระทงนี้รถค่อนข้างจะติดนะคะใช่แล้ว
คนเยอะนะครับพลัดหลงอีก
ใช
นะค่รับ
อันตรายนะคะ
ลอยในกระมังครับแล้วก็ดับเทียนแล้วใช้ต่อปีหน้าได้ด้วยนะครับ
ค่ะเท่มากเลยนะคะ
พยายามล้อเล่นถ้ามีโอกาสก็ไปลอยดูนะครับเอาล่ะมารับสายหลังไมค์กันบ้างดีกว่าแจกกันต่อนะครับกับ
<laughs> ค่ะ
Hot Wheels Elementary Tag Set นะครับ Action Launcher ชุดนี้นะครับมอบให้ที่ 026159011 ถึง 12 ครับเดี๋ยวมาแจกกันต่อหลังไมค์กันละกันคำถามเดิมเลยถามว่า
ค่ะ ถามว่าน้องๆอยากจะขอพรอะไรกับพระแม่คงคาค่ะ
ครับในช่วงวันลอยกระทงกันนะครับกดโทรศัพท์เข้ามาตอบให้ชื่นใจกันหน่อยละกันนะครับนี่
เย้
นะฮะตอบว่าอยากได้ของเล่นก็แจกเหมือนกัน
ใช่ค่ะตอบว่าอยากได้อะไรเราก็แจกนะคะ
นะครับ เป็นเหมือนขอพรนี่แหละนะครับอ้าวแล้วครับแล้วก็อย่าลืมนะครับบอกตั้งแต่ช่วงต้นรายการกันแล้วว่าลอยกระทงก็จะมาถึงแล้วประเพณีดีๆก็ชวนอนุรักษ์เอาไว้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ส่วนเวลาไปเนี่ยเราควรดื้อควรซน ไหมอ่ะ
ควรนะคะไม่ควรค่ะไม่ควรค่ะน้องๆค่ะเมื่อกี้พี่นัตตี้พูดเล่นนะคะเวลาเราไปที่ไหนไม่ว่าจะเป็น
ไม่ควร กับคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ลอยกระทงหรือว่าไปเดินกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยน้องๆก็ต้องไม่ดื้อไม่ซนนะคะเพราะเกิดโอกาสพลัดหลงได้ง่ายเลยค่ะพี่อาร์ม
ครับ ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะอย่าดื้ออย่าซนนะคะ
<laughs> อย่าดื้อสำหรับพี่นัตตี้นะครับ
<laughs> ค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าเที่ยวให้มีความสุขเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่แล้วก็อย่าลืมเที่ยวเต็มที่ก็ต้องอ่านหนังสือเต็มที่ด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็อย่าลืมทำการบ้านดื่มนมก่อนนอนแล้วก็แปรงฟันด้วยนะคะสุขภาพปากเป็นเรื่องสำคัญมากเลยค่ะ
ครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย